สบายดีพี่น้อง ก็สบายดีเอฟซีทุกท่าน
พี่น้อง
ที่เข้ามารับชมช่องน้องคำนำโชค ตอนนี้เพิ่นกะอาบน้ำให้ลูกชาย น้องคำกำลังอาบน้ำให้ลูกชาย
กำลังอาบน้ำให้น้องไอคิว
ไอคิวอาบน้ำยามเที่ยง <laughs> ตอนเที่ยงตอนนี้ ล้างหัวให้ไอคิว ไอคิว
ไอคิวอาบน้ำ นอนให้แม่สระผมให้ไอคิวนะ บ่ นอนให้แม่สระผมให้บ่ ฮะ บ่ นอนให้แม่สระผมให้บ่ลูก
ไอคิวคนฮู้
มื้อนั้นเพิ่นอันนั้นเด้ สักยามื้อนั้น ไห้แฮงบ่ลูก
คนฮู้ โอ้ย ไอคิวคนฮู้
โอ้ย ยังสิกลับตา
<laughs> มื้อเพิ่นสักยาน่ะ ไห้บ่สนนำไผ ไห้อย่างเดียว บ่มีสนนำไผ
ไห้อย่างเดียวเลย ไห้อย่างเดียวบ่ เอ้ย ยิ้ม ไห้อย่างเดียวบ่ มื้อนั้นน่ะ ฮะ เอ้ย ไห้อย่างเดียวเลยบ่ลูก ไห้บ่เบิ่งไผเลย บ่เบิ่งป้าลุงเลย ไห้นะ หลับตาเลย บ่ หึ ไห้หลับตาเลย
อารมณ์ดีได้เย็น คันเฮาอบเพิ่นหลายเพิ่นก็อารมณ์เสีย ฮ้อน
ไห้หลับตาเลยบ่
มุนมัด
เอ้ย โอ้ ไห้หลับตาเลยบ่
อาบน้ำให้เทื่อใดน่ะ อารมณ์ดีคือเทื่อ บ่มีไห้อาบน้ำให้นะ เวลาอาบน้ำให้นะบ่มีไห้
มันขี้ร้าย
มีแต่ยิ้มเด้ เพิ่นได้อาบน้ำแล้วยิ้มแหละ
มันขี้ร้าย
สงสัยเพิ่นม่วน เพิ่นมักอาบน้ำ ไอคิวนะ คนขี้ฮ้อน
คนขี้ร้าย เห็นปะ คนขี้ร้ายไห้ บ่ลูก
อาบน้ำให้แล้วแล้วก็อารมณ์ดีและยิ้มตลอดแหละ ยิ้มค้างเลย <laughs> อารมณ์ดีทุกเทื่อที่อาบน้ำแล้ว
เอ้ย เอ้ย หนาวเด้ หนาวบ่ หึ หนาวบ่ ขี้ร้ายบ่ <laughs> ขี้ร้ายนี่ ผู้ ผู้
นาน โอ้ เพิ่นอยากนอนแล้วบัดนี้
เดี๋ยว
<laughs>
เออ สิลุกเองแหละแล้วนี่นะ
อยากลุกไปแล้วบัดนี้
เอ้ย เอ้ยปลาลุงเอ้ย
<laughs>
ตื่นคือยังดาบมามัน
เวลาอาบน้ำเนี่ยอารมณ์ดีฉันแหละ <laughs> ไอคิวอารมณ์ดีเวลาอาบน้ำ
แม่
ยิ้มเปื่อยๆเลยบ่มีไหอาบน้ำ
ยิ้มเปื่อยๆแล้ว
ม่วนถึกใจ ถึกใจพุ่นนะขนาดได้อาบน้ำไอคิว อารมณ์ดีบ่เออ
ให้กระซาผม
อารมณ์ดีบ่
ตั้งแต่เพิ่นเจ็บท้องตั้งแต่อันนั้นมาแม่นตั้งแต่เพิ่นไปซักยามา บ่ได้ซาผมหายพอบ่สบาย <laughs> เดี๋ยวมือแม่ก็คือเรีย <laughs> บ่เคยอาบดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็อาบไปสั้นๆเลยอาบให้ลูกก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก เป็นอะไรลูก
อาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องอุ้ยลูกชายข่อย
ปลาลุงอาบแล้วปลาลุงอาบแล้วเด้อ คิวอาบไปเด้อปลาลุงเอ้ย
กิ้วขี้ดื้อ คนหูบ่ เออ
คิวสอแม่
เฮ้ ไอ้คิวอาบน้ำแล้วแล้วซบแหล่บ่ หนาวบ่ เอ้ยบ่หนาวปานใดมื้อนี้ อากาศ ธรรมดา บ่ร้อนแล้วก็บ่หนาว อยากออกแบบอบอ้าวจังหน่อย <laughs> อาบน้ำไอคิวอารมณ์ดีเลยบัดนี้อาบน้ำแล้วเลย
ว้าย
ปัดช่างผมปัดช่างผมให้ไอคิวแน่
ปัดทางผมไปทางไหนดี ไปทางไหนดี
โอ้ปัดทางพี่เลย
ไปทางไหนดี
โอ้ปัดปัดทางพี่ปัดทางพี่โอ้ช่างผมรอ ปัดแฮงบ่ได้ ยังดิกอยู่
<laughs> ผมยังสั่นอยู่ผมไอคิวบ่ยาว
เอ้ยไอคิวคนรอ
ย่องเอาไปแจ็คนะพี่น้องเนาะสงสัยย่องลูกไส้อะไรนี่นะ ย่องลูกไส้แล้วเลยนะ
เออ
อยากออนปลาลุงบ่ลูกออนปลาลุงบ่
น่า
เฮ้ออนปลาลุงเด้อ
เฮินม่วนแล้วอาบน้ำแล้ว
ออนปลาลุงบ่
อารมณ์ดีแล้ว คันเพิ่นฮ้อนแล้วอารมณ์เสีย
ออเออยู่นะนะนะ
เฮ้
เฮ้ย โอ้ย สิบ่หนาใหญ่แท้
เด้
นอนจึงแข้งกันนอนบิดปิ่นหัวไปมาไปมา
เสร็จเขาทาแป้งครับบัดนี้
โอ้แป้งก็
ซุปแป้งทอดเลย ซุปแป้งทอดให้ไอคิว
เอาไปทอดเนาะ
น่าเท่านอนแล้ว
ทอดบ่ ทอดบ่นี่ ทอดบ่
ซุปแป้งทอดบ่คนน้อยๆนี่เฮ้อ เพื่อนดีดึกดักดึกดักดึกดักอยากไปได้นะ อยากให้อุ้มนะ
ฮะ
เฮ้ย อยากเว้านำเขา
อืม
เพื่อนเพิ่นก็อยากเว้านำเขาเด้
เย้
<laughs>
โอ้โหโหนมมานะสั่งเด้ สั่งเด้นมมานะสั่งเด้ อืม
ตอนอารมณ์ดีเด้ตอนอารมณ์เสียบ่เป็นตาเบิ่งเลย
<laughs> ไอซิวงอแงมากเลยปะลุงเอ้ย
แบบบ่ฟังไผแล้วนะเอาอารมณ์เสีย มื้อเพิ่นซักยานี่ เพิ่นเครียดเด้ เพิ่นเครียดเขาปั๊มเพิ่นซักยา ไห้แล้วนะ
ระแวงเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นระแวง เขาซูนขาเพิ่นก็บ่ได้เด้เวลา อัน พอซูนขาเพิ่นเพิ่นตื่น เพิ่นว่าเขาสิปั๊มซักยาเพิ่น เพิ่นย้านใจลบ เดี๋ยวนี้เซาแล้วเนาะ
ฮะฮะ
เข็มต่อไป สิซักอยู่บ่น้อ พ่อกับแม่ว่า สิบ่ซักพ่อกับแม่ว่า อีตนลูก <laughs> เห็นลูกไห้ สงสารลูก
เบิ้ง โอ้ยแห้งอะไร
โอ้แฮงนี่ตีเพิ่นซัก ตีปองแป้นเสียงดังปกโลด
เบิ้ง โถโถ
โอ
อาจิท่าพื้นข้อให้
้ เพิ่นอารมณ์ดีได้
ทอดบ่
ยิ้มตลอดเลย
ฮะ ทอดบ่ซุปแป้งทอดบ่
เมื่อคืนนี่ก็ว่าก็พอจนดึกเมื่อคืนนี่
อ้าฝนตกอยู่หั่น
สองพ่อลูกเมื่อคืนนี่
ฝนตกอยู่เนาะโอ้โห
สองพ่อลูกอยู่นำกันจนดึกเลย ลูกพาอยู่ดึกพ่อก็หิวนอนบัดนี้ <laughs>
อืมพูดว่า
ลูกเล่น
ไอกริว
นำลูกจนดึกเลยเมื่อคืนนี่
มันอยากจะสุ่มมันเด้สับ สับความเปียกมัน
เพื่อน เลี้ยวคักแต่นี่ น่า แห้งได้นิดหน่อยนี่ ฝนตกแล้วพี่น้องข้างนอกฝนตกแล้วผม ฝนตกพี่น้องเอ้ยปุ้ย ตก 3-4 เทื่อแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้นะฝนตก 3-4 เทื่อแล้ว ฝนตกห่ำดินใหม่ดินถมใหม่ ถมดินใหม่พอดีฝนตกห่ำใส่พอดีแน่น แข่งพ้นมาจากบาทพี่น้อง <laughs> ว่าต้นกาสิย่างออกมาแข่งพ้นมาก่อน ตกแต่บ่แห้งปานใด พอดีซุ่ม ทางพุ่นสิเป็นบ้านหนองบัวทาเด้อพี่น้องเด้อทางพุ่น ไปทางนั้นก็สิเป็นบ้านหนองบัวทาเนาะ ทางไปบ้านหนองบัวทา ทางน้องคำไปตลาดพุ่นแหละ เรียบร้อย ใส่ชุดเรียบร้อยบัดนี้ ไอคิวใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว ไอคิว ไอคิวคนหล่อ
เอียงป้าลุง
เห็นบ่
เอียงป้าลุงเบิ่งก่อน <laughs> เอียงโตให้ป้าลุงเบิ่งก่อน
มันเอียงโตบ่ไปแล้ว มันเฮ็ดคุลุนอยู่โตบักใหญ่นี่ หมูน้อย หมูน้อย หมูน้อยบ่นี่ เออ หมูน้อยบ่ เออ
งะ
หมูน้อย เออ เล่นน้ำลายเด้อ เริ่มเล่นน้ำลายแล้ว
พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี เอ้ย ยิ้มติดป้าลุงอีก เฮ้ย
สบายดีป้าลุงแน่ติ
เห็น
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง อ้าว
<laughs> สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ไอคิวสบายดีป้าลุง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อ คลิปหน้า